สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาเจอกันอีกแล้วครับภาพนั้นยานี้นะครับ EP นี้ EP ที่ 71 แล้วนะโอ้โหเจอกันมาเรียกว่า70 รอบแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าเบื่อกันไปหรือเปล่านะครับก็เป็นในส่วนของรายการที่แอดทำมาอย่างต่อเนื่องนะหน้ารายการนี้น่าจะคิดมาประมาณ3 ปีแล้วนะครับก็ทำกันมาแบบนี้นะครับทุก1สัปดาห์ก็จะมาเจอกันแบบนี้1ครั้งอาจจะมีบ้างบางสัปดาห์ที่ติดธุระห่างหายกันไปนะครับหรือบางทีไม่สบายจริงๆวันนี้แอดเองก็รู้สึก เจ็บคอนิดๆนะแต่ยังไงก็หน้าที่ก็ยังต้องมา นำเสนอความรู้ดีๆนะครับให้กับ ลูกเพจทุกท่านตามที่ได้สัญญากันไว้นะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับก็วันนี้ก็จะอาจจะไปช้าหน่อยนะ อาจจะไม่ว่ากันนะครับไปเนิบๆนิดนึงนะครับภาพนั้นยานี้ก็คือการนำภาพนะครับที่แอดรวบรวมมาจากเพจสื่อสังคม บนโลกออนไลน์ต่างๆนะครับก็ พยายามจะมานำเสนอให้มันครอบคลุมหลักๆเองแอดก็จะนำเสนอในส่วนของ พืชผักพืชไร่ครับแล้วก็นาข้าวเป็นหลักนะในส่วนของไม้ผลก็มีบ้างนะครับปะปายก็อาจจะไม่ได้มีเยอะนะครับเพราะว่าในพื้นที่แอดเองก็ไม่ได้มีไม้ผลอะไรเยอะแยะมากมายนะครับปลูกมะม่วงกันต้นสองต้นตามบ้านนะครับ เขตจังหวัดลพบุรีนะครับตรงนี้เป็นอำเภอเมืองนะครับ ตรงที่พื้นที่ที่แอดอยู่ตรงนี้จะเป็นในส่วนของพืชไร่นะครับเป็นหลักอาจจะมีนาหว่านแห้งเป็นนาปีบ้างนะครับถ้ามีน้ำก็จะทำกันหลักๆก็จะเป็นข้าวโพดนะครับที่ทำกันในพื้นที่นะครับแล้วก็อาจจะมี พืชผักเล็กๆน้อยๆแซมกันอยู่นะหลักๆลูกค้าแอดเองจะอยู่บนออนไลน์เป็นหลักนะครับก็ส่งยาไปทุกที่ทั่วไทยนะครับถ้าท่านใดที่ต้องการให้แอดเป็นที่ปรึกษานะครับในส่วนของ สวนต่างๆไม่ว่าจะเป็นพืชผักหรือ นาข้าวหรือว่าเป็นพืชไร่นะครับก็จะมีทั้งบริการทั้งหมดเลยถ้าไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้านะครับยาฆ่าแมลงสารป้องกันกำจัดโรคพืชหรือว่าจะเป็นชุดบำรุงในช่วงต่างๆนะครับทั้งอย่างที่บอกทั้งพืชไร่นะครับพืชผักนาข้าวและไม้ผลนะครับแล้วก็มีบริการให้หมดนะครับแล้วก็ ท่านใดที่ต้องการปรึกษาก็สามารถที่จะส่งภาพมาทางช่องทางแชท Facebook ได้นะครับหรือว่าจะแอดไลน์มาที่เบอร์ศัพท์ 0928064466 ก็ได้มันจะเด้งขึ้นชื่อว่า PP นะแล้วส่งภาพมาให้แอดดูแอดก็จะบอกว่ามันเป็นอะไรนะครับแล้วก็แก้ปัญหาใช้ยาแบบไหนนะครับต้องปฏิบัติอย่างไรกี่ครั้งฉีดพ่นตอนไหนนะครับใส่เท่าไหร่อะไรพวกนี้ก็อาจจะแนะนำให้ถ้าท่านรีบร้อนก็ซื้อยาแถวบ้านได้นะครับถ้ามันมีขายเนาะแต่ถ้ามันไม่มีจำเป็นต้องซื้อยาแอดก็สั่งเข้ามาได้นะครับมีทั้งระบบโอนเงินและเก็บปลายทางนะครับก็ดูแลกันตรงนี้กันไปอย่างต่อเนื่องสินค้าหรือยาที่จะมาใช้ในการแก้ปัญหานะครับโดยเฉพาะยาใหม่ๆแอดก็จะมีการอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับก็รอติดตามรับชมแล้วกันนะครับมาติดตามกันไว้ครับช่อง PN เกษตร 2018 ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทาง TikTok นะครับก็มี แนะนำกันไปเดี๋ยวลองดูอีกทีว่าจะมีช่องทางไหนเพิ่มเติมเนาะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับถ้าแอดพอทำได้ ก็จะทำให้นะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยวันนี้ EP ที่ 71 แล้วนะนี่จันทร์ที่เท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้แล้วจันทร์ที่ 27 ป่ะนะถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะโอเคนะครับเริ่มวันนี้ภาพแรกนะครับบางท่านจะงงว่ามันคืออะไรนะครับ นี่ใครที่ปลูกข้าวโพดนะครับแล้วเจอปัญหาแบบนี้ ต้นแบบหงิกหงิกงองอเป็นพญานาคเลยเนาะ ท่านสังเกตบริเวณดินนะครับ ดินจะรู้สึกแน่นมีหินมีอะไรรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมกับการเกษตรเลยเนาะแล้วก็ดูแน่นดูแบบหน้าดินนี่ไหลบ่าไป แล้ว มันงอกขึ้นมาก็หงิกหงิกงองอเหมือนเตี้ยนะครับแล้วไม่โตบางคนก็บอกว่า มันเป็นโรคบางคนก็บอกว่ามันโดนแมลงพวกเพลี้ยไฟเข้าทำลายหรือว่าเป็นพันธุกรรมของพืชนะครับ สังเกตอย่างนี้นะครับมันมีวิธีการสังเกตว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจากการถูกกระทำหรือไม่และถูกการกระทำแบบไหนอย่างเช่นอาการแบบนี้มันเกิดเป็นจุดเป็นแถวเป็นแนวหรือเปล่านะครับถ้ามันจะกระจายกระจายกระจายทั่วบ้างก็อาจจะเป็นไปได้เราลองวิเคราะห์ตามเนาะอาจจะเป็นเรื่องของสายพันธุ์เมล็ดพันธุ์มันไม่ดีหรือเปล่าเมล็ดพันธุ์หมดอายุหรือเปล่านะครับอะไรพวกนี้หรือถ้ามันมีเป็นเวิ้งเวิ้งตรงนั้นตรงนี้ก็อาจจะลองไปดูซิว่า ข้างๆเนี่ยมันมีอาการหนักเบาไหมถ้าไม่มีอาการหนักเบาแสดงว่ามันเป็นไปได้ที่เกิดจากแมลงนะครับหรือเกิดจากโรคพืชนะครับหรือเป็นไปได้ที่ พวก อย่างเช่นไปเกิดหัวแปลงเป็นพวก เราใช้ฉีดยาคุมยาฆ่าหญ้ามันตกค้างอยู่อะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดมันเป็นแถวเป็นแนวโดยที่เอ๊ะมันรู้สึกแปลกๆเป็นตรงนี้แล้วก็ไปเป็นตรงนู้นเลยนะครับมันไม่ได้มีการติดต่อหรือว่าอะไรกันเลยเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเกิดจากสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะที่เป็นแมลงแล้วก็ โรคหรือเชื้อรานะครับหรือเชื้อโรคต่างๆแล้วกันนะครับ และถ้ามันเกิดแค่เป็นจุดๆเนี่ยโอกาสที่มันเกิดจากกรรมพันธุ์มันเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้นะครับหรือว่าเป็นไปได้น้อยเพราะว่า ข้าวโพดทั้งแปลงเนี่ยมันเป็นอยู่ตรงนี้ตรงเดียวเนี่ยแล้วเรามานั่งสังเกตพอเราสังเกตหมดปุ๊บ แอดถึงบอกว่าให้ลองสังเกตว่าพื้นที่ตรงนั้นจะรู้สึกว่ามันดินมันแน่นๆนะครับหรือมันมีเศษหินเศษกรวดอะไรค่อนข้างเยอะรู้สึกมันไม่น่าจะโตได้นะครับเฉพาะตรงนั้นนะอาจจะเป็นดินจอมปลวกเก่าไหม pH ด่างจัดไหมดินแน่นหน้าดินขุดไม่ลงเลยนะครับหรือว่า มีกรวดมีหินค่อนข้างเยอะนะครับ อาการนี้ก็จะโยงมาบอกว่าอาการนี้มันเกิดจากสภาพเมล็ดพันธุ์เนี่ยนะครับสมมติว่านี่เป็นเมล็ดใช่ไหมครับเราหยอดลงไปมันเกิดความเครียดนะครับอันนี้แล้วกันอันนี้เป็นเมล็ดแล้วกันนะครับพอมันหยอดลงไปในดินเนี่ยมันเกิดความเครียดงอกก็ไม่ดีจังหวะที่มันกำลังแบ่งเซลล์สร้างเซลล์เนี่ยมันดันขึ้นมาไม่ได้นะครับภาวะไม่เหมาะสมอาจจะดินแน่นนะครับในเคสอย่างเงี้ยดินแน่นมันทำให้แบ่งเซลล์ผิดพลาดแทนที่มันจะเบ่งออกมาหรือยืดออกมามันข้อยาวๆมันยืดไม่ได้มันก็ สร้างจำนวนข้อมากขึ้นนะครับจำนวนปล้องมากขึ้นนะครับมันก็เลยหงิกงออยู่ในนี้แล้วจะใบมันก็คลี่ไม่ได้พอมันคลี่ไม่ได้พอมันพ้นพื้นมาพ้นผิวดินขึ้นมามาคลี่ที่หลังมันก็เลยจะเป็นสภาพอย่างที่เห็นเตี้ยๆแก่นๆแล้วสุดท้ายก็ไม่เจริญเติบโตคือเลยอายุไปแล้วเพื่อนไปถึงไหนละนะครับ 10-20 วันเขาโตขึ้นไป เป็นหลายสิบเซนละนะครับตัวเองก็ยังโผล่มาแค่ดินแค่นี้นะครับมันทำเลยทำให้โตให้ไม่โตนะครับก็เป็นไปได้ลองสังเกตดูสักนิดนึงว่ามันเป็นอย่างที่แอดบอกไหมถ้าเป็นอาการพวกนี้มันแก้ไม่ได้นะครับมันต้องไปแก้ที่ ดินตรงนั้นว่ามันมีปัญหาอะไรลองหาให้เจอก่อนเนาะคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าท่านใดหรือว่าอาจารย์ท่านใดนะครับเพลินมาชมคลิปอยู่ก็อาจจะแชร์เป็นความรู้ให้ลูกเพจแอดด้วยแล้วกันหรือว่าให้เป็นความรู้แอดด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าจากการที่เราไปเจอในแปลงเองหรือว่า ทำงานมานานนะครับเจอแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะมีข้อสังเกตประมาณนี้นะครับโอเคนะครับแต่อาการของโรคก็มีนะที่มันคล้ายๆแบบนี้ที่มีเคยเห็นเป็นไวรัสเป็นอะไรพวกนี้มันก็มีนะครับแต่ มันไม่น่าจะเกิดกันทุกสายพันธุ์ทุกแปลงนะผมเห็นก็จะมีบางแปลงเป็นบางทีแปลงติดกันเป็นทั้งๆที่คนละพันธุ์ก็มีนะครับ ประมาณนี้แล้วกันมันตอบง่ายๆว่ามันไม่มียา <laughs> มันเป็นอาการผิดปกติของการงอกในช่วงเวลานั้นนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับภาพต่อมา เจอมะเขือเทศนะครับใครที่เจอแบบนี้นะครับอาการ ก้นเน่านะครับไม่ใช่เป็นโรคนะครับอาการนี้แผลไม่ได้เป็นรูปดาวเป็นเหมือนยุบๆเข้าไปนะครับ อาการนี้เขาเรียกอาการขาดแคลเซียมหรืออะไรนะ blossom end rot นะครับเป็นอาการขาดภาวะการขาดแคลเซียมที่ไปเกิดที่ผลมะเขือเทศก็ต้องฉีดแคลเซียมนั่นเองนะครับแอดก็จะแนะนำตัวนี้นะครับ แคลเซียมโบรอนนะครับน้ำตัวนี้จะบวกแมกนีเซียมมาด้วยนะครับแมคแคพัทอัตราการใช้ 20 ถึง 25 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับฉีดพ่นบ่อยๆเนาะพวกนี้ได้แล้วก็ท่านอาจจะเสริม ปุ๋ยทางดินหรือทางใบก็ได้นะ10สูตร 1500 เป็นแคลเซียมไนเตรตนะครับแล้วก็แบบนี้แนะนำให้ลดปุ๋ยตัวท้ายก็คือปุ๋ยโพแทสเซียมลงนิดนึงนะครับสูตรที่ไปใช้ 8 24 24 อย่างเงี้ยก็อาจจะงดนะครับอาจจะสลับมาใช้สูตรเสมอก็ไม่ต้องใช้มาใช้สูตรที่เป็นหน้าสูงบ้างอย่างเช่น25 77 หรือท่านอาจจะใช้เป็นปุ๋ย ซัลเฟตที่เป็นสูตรประมาณ 15 5 20 อย่างนี้ก็ได้ตัวท้ายไม่ต้องสูงมากเกินไปนะครับแล้วก็ จะช่วยทำให้เขาเรียกว่าการดูดแคลเซียมเคลื่อนย้ายได้ดีขึ้นเนาะเพราะแคลเซียมมันเป็นธาตุที่ไม่เคลื่อนย้ายมันเคลื่อนย้ายยากนะครับเวลาเราฉีดต้องฉีดไปที่ผลตรงนั้นโดยตรงเนาะอาศัยจะว่าให้มันเคลื่อนย้ายมันเคลื่อนย้ายได้ช้ามันอาจจะไม่ทันการนะครับโอเค นะครับไปต่อใครที่เจอปลูกหยอดข้าวโพดแล้วเจอแบบนี้อีกแล้วเห็นตัวไหมครับกลมๆนะครับหนอนกัด นะครับหน่อข้าวโพดนะครับหรือว่าบางทีก็หน่ออ้อยบ้างนะครับพวกนี้ก็จะมีอีหนอนอีกประเภทหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มหนอนกระทู้ที่กัดต้นกล้านะครับท่านก็สามารถใช้ยาได้ส่วนใหญ่จะเป็นยาคลุกนะครับยาคลุกเม็ดนะครับ ที่เขาแนะนำกันเยอะๆช่วงนี้นะครับราคาจะสูงนิดนึงนะครับ จำไม่ได้นะอัตรา30กิโล หรือ3ถุงถ้าไม่แน่ใจต่อ1ขวดนะ หรือว่า1ถุงนะแอดไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วอัตรานะไซแอนทานิลิโพบวกไทมีท็อกแซมตัวนี้เป็นยาคุกเม็ดข้าวโพดกันพวกหนอนที่มันอยู่ในดินนะครับ ถ้ามันแพงไปไม่ไหวนะครับแนะนำให้ลดลงมาท่านสามารถใช้เป็น พิโพนิลได้นะครับก็สามารถใช้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นยาที่กำจัดหนอนที่อยู่ใต้ดินหรือแมลงที่อยู่ในใต้ดินได้ค่อนข้างโอเคละถือว่าใช้ได้นะครับอันนี้ก็ใช้แทนได้เลยนะโอเคอันนี้หนอนกัดต้นต่อมาอันนี้ชัดเจนครับ ขอบใบ โดยเฉพาะยอดนะครับหงิกงอขึ้นนะครับปลายใบมีการไหม้เหลืองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเพี้ยไฟนะครับในตระกูลแตงส่วนใหญ่ก็หลักๆก็ใช้กลุ่มง่ายๆเนาะกลุ่ม 4A เนาะก็ง่ายๆใช้กันไปอาจจะเป็นพวกอิมิดาโคพิดแบบนี้ก็ได้นะครับ70% แบบนี้อันนี้ก็10 กรัมเนาะใส่สัก1ซองต่อน้ำ20 ลิตรก็ได้นะครับหรือท่านจะใช้เป็นดีๆไปเลยนะครับเป็นสารพวกสไปนิโทแลมนะครับจะเป็นสูตร 12% Exor หรือจะเป็นสูตรนี้ก็ได้ 25% WG เป็นแอมพาร่านะครับตัวนี้อัตราการใช้อยู่ประมาณ 7.5 ถึง 10 กรัมอย่าใช้เกิน 10 กรัมไม่งั้นยอดมันจะพับลงโดยเฉพาะในพืชตระกูลแตงหรือพืชอวบน้ำนะครับประมาณนี้นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งแอดไม่ได้หยิบยามานะวันนี้กลุ่ม 1A สารฟอร์มีทาเนตไฮโดรคลอไรด์แอดแนะนำให้มาไว้ใช้สลับกับกลุ่ม 15 ถือว่าโอเคนะครับหรืออีกตัวหนึ่งนะครับท่านอาจจะใช้เป็น ตัวนี้ก็ได้เป็นสารกลุ่ม 23 สไปโรเตตาแมตก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้อยู่เพียไฟนะครับ ประมาณนี้นะครับต่อมาเป็นพวกมะเขือเทศอีกเนาะน่าจะแปลงเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจพวกอาการพวกใบจุดทั้งหลายนะครับโรคใบจุดนะครับอาจจะมีใบไหม้มะเขือเทศนะครับหลักๆเลยเนี่ยที่เราใช้กันเนาะก็ ถ้าเป็นใบไหม้ใช่ไหมวันนี้หยิบยามาไหมเนี่ย มองไม่เห็นตัวยานะ ใบไหม้น่าจะไม่ได้หยิบมาแต่ใบจุดน่าจะหยิบมาใบจุดเราแนะนำ พวกนี้ก็ได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับมาดูก่อน แนะนำเป็นยากลุ่ม3แล้วกันหลักๆนะสารอีพ็อกซี่โคนาโซนนะลงท้ายด้วยโคนาโซนทั้งหลายเนี่ยอันนี้เป็นรูป SC เนาะอันนี้อัตราการใช้ 25-30 cc ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับหรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้ ไมโครบิวทานิลตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่ม 3 เหมือนกันนะครับพวกโรคใบจุดก็พอได้นะครับหรือสารโพพิโคนาโซลไดฟิโคนาโซลก็ได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงโรคใบจุดพวกนี้ก็ได้นะครับเนี่ยนะครับสารตัวนี้จะเป็นกลุ่ม2เนาะไอโพไดโอนนะครับอันนี้อัตราการใช้อยู่ที่30 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรนะอันนี้พวกโรคใบจุดนะครับหรืออย่างที่แอดบอกอาจจะใช้ถ้าไม่ใช้กลุ่ม3ไม่ใช้กลุ่ม2ก็จะใช้กลุ่ม11กลุ่ม11ก็พวกนี้ไตฟ็อกซี่สโตบินนะครับหรือจะเป็นฟูออกซาสโตบินแบบนี้ก็ได้นะครับหรืออะซ็อกซี่สโตบินก็ได้ที่ท่านคุ้นเคยเนาะอัตราการใช้อยู่ประมาณ10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับทั้งส่วนโรคใบไหม้นะครับถ้าเป็น late blight ก็อาจจะใช้พวกสารไดเมโทมอฟบวกอิมิทอกคาดีนนะครับหรือจะเป็นพวก สารตัว อะไรนะ เป็นพวก คอโลทาโรนิลนะครับบวกอะซ็อกซี่ก็ได้นะครับวันนี้ไม่ได้หยิบยามาเนาะหรือจะเป็น อะไรนะไซฟูฟินามิดนะครับจะเป็นตัว ไออะไรนะตัวเลนแมนนะ จำชื่อการค้าไอชื่อสามัญได้ ไม่แม่นมากนะชื่อมันเรียกยากไซฟูฟินามิดหรือเปล่า อะไรประมาณนี้เนาะโอเค แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น นาข้าวบ้างนะครับภาพนี้ นะครับภาพนั้นคือ ใบไหม้นั่นเองหรือโรคไหม้ในนาข้าวนะครับมีน้ำค้างแรงๆแบบนี้เจอแน่นอนนะครับวันนี้หยิบยาที่เป็นใบ โรคไหม้มาตัวไหนบ้างเนาะหยิบมา2ตัวนะครับตัวนี้ตัวแรกเลยท่านน่าจะคุ้นเคยนะครับไอโพ ไทโอเลนนะครับ 41.7% EC นะครับอัตราการใช้ 20-25 cc ต่อน้ำ 20 ลิตร นะครับตัวที่2นะครับก็จะเป็นตัวไตไซกาโซนเนาะแต่ตัวนี้บวกคาซูก้าไมซิน ตัวนี้จะได้โรคทั้งโรคไหม้แล้วก็โรคขอบใบแห้งในตัวนะครับเป็นรูปผงเนาะก็ลองใช้ดูนะครับตัวนี้ก็น่าใช้นะครับอัตราการใช้40 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรนะครับสำหรับโรคไหม้ในนาข้าวนะครับโอเคภาพนั้นคือโรคไหม้นาข้าวก็ใช้ยานี้ นะครับหรือ ยานี้ นะครับประมาณนี้นะครับไปต่อนะครับอันนี้เหมือนจะเป็นมะเขือเปราะนะ น่าจะใช่ซูมมาแล้วเหมือนจะเป็นลายแดง เห็นไหม เนาะจุดสีแดงๆกลมตัวกลมๆแดงเนี่ยถ้าตัวยาวเป็นเพี้ยไฟถ้าตัวกลมต้องเป็นลายวันนี้แอดหยิบยามาหรือเปล่านะครับแป๊บหนึ่งนะครับลายแดงนะครับก็ แนะนำตัวนี้แล้วกันนะครับสไปโรไดโคเฟนนะครับเป็นยา SC ด้วยนะครับเป็นยา แต่ก่อนนี้เรามีสไปโรมีซิเฟนอันนั้นจะแพงหน่อยชื่อโอเบรอนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นออกมาพี่น้องกันนะครับสไปโรไดโคเฟนน่าใช้ดีนะครับราคาไม่แพงมากนะครับอัตราการใช้ประมาณเริ่มต้นก็สัก10 cc ต่อน้ำ20 ลิตรจนไปถึง 20-25 cc ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ สำหรับไรแดงเนาะ อาการต่อมาใครที่ปลูกดาวเรืองอาการนี้ มี2อาการนะคล้ายๆดูเหมือนจะอ่านยาด้วยนะครับผสมยาเยอะหรือเปล่านะครับแต่ก็มีอาการบางส่วนคล้ายเพลี้ยไฟด้วยเนาะ ถ้าเป็นอาการที่อ่านยานะถ้าอันนี้เกิดจากการอ่านยาก็อาจจะใช้พวกกลุ่มสาหร่ายนะครับบวกกับพวกธาตุรองธาตุเสริมนะครับแล้วก็ฉีดพ่นมันก็น่าจะคืนได้นะแต่ถ้าเป็นเพลี้ยไฟก็แนะนำในส่วนของที่แอดบอกก็คือกลุ่ม5นะครับสไปนิโทแลมกลุ่ม1ฟอร์มิโทเนตไฮโดรคลอไรด์กลุ่ม4อิมิดาคลอพิดอะเซทามิพิดโคไทอานิดินหรือไทโอโคพิดก็ได้ประมาณนี้นะ ต่อไปอันนี้ชัดเจนนะนี่น่าจะเป็นฝรั่งนะครับ ใครที่ปลูกฝรั่งนะ อันนี้ก็เป็นแผลหลุมแบบยุบลงไปก็คือ โรคแอนแทรคโนสนั่นเองนะครับอันนี้น่าจะเอามาจาก เพจอาจารย์อุดมศักดิ์บางไม่แน่ใจถ้ามีจริงๆน่า จะต้องขึ้นตัวอักษรแล้วนะนะครับประมาณนี้ละกันขออนุญาตด้วยแล้วกันนะครับภาพท่านเจ้าของภาพนี้อันนี้คืออาการแอนแทรคโนสแอนแทรคโนสท่านอาจจะใช้ อย่างที่บอกกลุ่ม3กลุ่ม11นะครับได้เลยอะไรที่ลงท้ายด้วยโซบินซอกซี่โซบิน ไตฟ็อกซี่โซบินแบบนี้นะครับหรือเนี่ยฟูออกซาโซบินนี่ก็เก่งแอนแทรคโนสนะครับประมาณนี้ได้หรือจะเป็น ง่ายๆโพพิโคนาโซลบวกโปโคลาดโพพิโคนาโซลไดวิโคนาโซล พวกอะไรกันมีโคนาโซลทั้งหลายนะครับเอางี้แล้วกันนะครับลงท้ายด้วยโคนาโซลถือว่าใช้ได้ละนะครับ ประมาณนี้ ต่อมานี่เป็นเมลอนแล้วก็ เมลอนหรือแคนตาลูปหรืออะไรพวกนี้นะลูกแตกนะครับอาการนี้ก็อย่างที่เล่าไปตอนต้นคลิปเนาะเป็นบางทีการให้น้ำแล้วก็สภาวะที่แห้งแล้งพอเรากระทุ้งน้ำไปบางทีมันเกิดการแตกได้นะครับเนื่องอาจจะผิวอาจจะไม่พร้อมหรือบางส่วนนะครับต้องดูให้ดีว่ามีการติดโรคในกลุ่มของพวกเชื้ออื่นๆไหมทางเดิน เขาเรียกว่าอะไรทางน้ำนะครับอาจจะเป็นพวกไฟท็อปหรืออะไรเป็นพวกนี้มันก็แตกได้เหมือนกันนะครับหรืออาจจะเป็นพวกโรคต้นแตกยางไหลดูซิว่ามีปัญหาที่ต้นด้วยไหมนะครับนั้นก็จะต้องไปใช้กลุ่มของยาเชื้อรานะครับแต่ถ้าโอเคไม่ได้เป็นไรถ้าเป็นลูกแตกแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเกิดภาวะที่แคลเซียมไม่เพียงพอหรือขาดแคลเซียมนั่นเองนะครับก็เติมพวกแคลเซียมโบรอนสักนิดหนึ่ง นะครับ ต่อมานี่น่าจะเป็นพวกแฟงหรือเป็นพวก ฟักอะไรนะครับนี่นะครับมีรอยเจาะเนาะ เป็นรูนะครับเยิ้มมีน้ำออกมาแบบนี้ส่วนใหญ่ร้อยทั้งร้อยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกแมลงวันทองนะครับหรือแมลงวันผลไม้นะครับที่มาเจาะแบบนี้แล้วก็มีไข่หนอนเข้าไปถ้าแกะออกมาตัวหัวแหลมๆหน่อยเนาะกระดึบกระดึบกระดึบมานะแบบดูไม่เหมือนหนอนที่มีขามีอะไรชัดเจนนะครับอันนี้จะเป็นหนอนแมลงวันนะครับยาที่เราใช้ส่วนใหญ่ตอนนี้เราก็จะมีพวก ไตโคฟอนเนาะหรือจะเป็นพวกสารกลุ่ม 1B ทั้งหลายนะครับมาลาไทออนไดอะซินอนพวกนี้ก็พอใช้ได้นะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มเติมในส่วนของยาพวกหนอนเจาะต่างๆอย่างเช่นพวกนี้นะครับอัลฟาไซเปอร์เมทินพวกนี้อัตราการใช้ประมาณสัก30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ หรือพวก คอแลนทานิลิโพพวกนี้ก็เอามาช่วยได้นะครับพวกนี้เอามาเสริมกับพวกกลุ่มยากลุ่มหนึ่งเนาะแล้วก็ยังมีพวก การใช้เหยื่อล่อต่างๆเหยื่อโปรตีนต่างๆนะครับแล้วก็รู้สึกนะ อาจจะมีการขึ้นทะเบียนในเมืองไทยคือสาร ไซโลมาลีนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นกลุ่มสารที่ได้แมงวันคิดว่าน่าจะมาขึ้นทะเบียนในเมืองไทยในไม่ช้านะครับได้ข่าวมาเหมือนกันนะครับ โอเคต่อมา สกุลใกล้เคียงกันกับหนอนแมลงวันทองอันนี้เป็นหนอนแมลงวันหนอนชอนใบนะครับ เละเทะเลยโดยเฉพาะในพวกถั่วฝักยาวพวกนี้ตัวมันจะเหลืองๆชัยไปเรื่อยเขียนแผนที่ให้ท่านนะครับหลากหลายหนอนชอนใบตัวแรกที่แอดจะแนะนำตัวนี้เลยนะครับเป็นสารกลุ่ม 3A แกมมาไซโลทินตัวนี้หนอนชอนใบโอเคนะครับขึ้นทะเบียนในหนอนชอนใบด้วยนะครับแล้วก็ตัว ต่อมาเป็นกลุ่ม 2B สาร ETPO ตัวนี้ก็ขึ้นทะเบียนเป็น หนอนชอนใบด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับสาร ETPO นะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสารกลุ่ม 28 ตัวนี้แอดชอบใช้นะครับในส่วนของ หนอนชอนใบคือไซแอนทานิลิโพนะครับประมาณนี้อัตราการใช้2ตัวแรกประมาณ40 ซีซีตัวหลังเนี่ยประมาณ25 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับต่อมานะครับก็เป็นหนอนห่อใบทั่วไปนะแบบนี้พอใบมันจะห่อเนาะแล้วก็ไปอยู่กันอยู่ในใบนะครับชักใยกันอยู่เนาะใบเหมือนมันจะชักใบแล้วทำให้ใบ เขาเรียกอะไรห่อมาหากันนะครับพวกนี้ก็ใช้ส่วนใหญ่ที่แอดใช้นะครับก็เริ่มต้นก็อาจจะเป็นพวกยาซองทั่วไปเนาะเป็นอีมาแมกตินเบนโซเอตแบบนี้ นะครับอาจจะใช้เยอะหน่อยเนาะ1ซองก็เอาสัก 3-4 เป้อย่าให้เกินนะครับแล้วก็ จะใช้เป็นไซแอนทาก็ได้หรือจะเป็นคอแลนทาแบบนี้ก็ได้นะครับพวกยาหนอนพวกนี้หรืออาจจะบวกพวกกลุ่มกันหนอนลอกคราบไปสักนิดนึงนะครับอาจจะเป็นพวกลูเฟนูรอนโนวานูรอนไดฟูเบนซูรอนนะครับหรือจะใช้ กลุ่มแรงๆอย่างเช่นกลุ่ม28อีกตัวหนึ่งคือฟูเบนไดอะไมด์นะครับอันนี้ก็จะเป็นเกล็ดเนาะอัตราการใช้อันนี้ 20% WG เนาะอัตราการใช้อยู่ประมาณ 5-10 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่แนะนำตัวนี้จะเป็นอีด็อกซาคาร์บ 15% EC นะครับก็ถือว่าเป็นยาหนอนที่ดีโดยเฉพาะหนอนห่อใบนะครับอัตราการใช้อยู่ที่ 15-20 cc ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับโอเคฝากไว้ด้วยนะครับเนาะโอเควันนี้ได้พอสมควรเนาะก็หลากหลายมีทั้งยา หนอนยาเชื้อรานะครับอะไรก็ว่ากันไปนะครับวันนี้ก็คงได้หลายภาพอยู่เหมือนกันนะครับเท่าที่ดูก็น่าจะพูดเกือบครบเกือบทุก กลุ่มยาที่เอามาในนำเสนอในวันนี้เนาะอ่ะปิดท้ายนิดนึงนะมีภาพสุดท้ายนี่ อะไรเอ่ยเพี้ยอ่อนตอนนี้กำลังระบาดนะครับโดยเฉพาะถั่วแล้วก็พืชอื่นๆนะทุกชนิดเลยแนะนำตัวนี้นะครับสารที่ได้เพี้ยอ่อนโดยตรงหรือเพี้ยน้ำมันเพี้ยดำนะครับคือสารกลุ่ม 1B บวก 3A เฟนิโตไทออนบวก S เฟนวาริเลต ตัวนี้นะอัตราการใช้ 25-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็ใช้เวลาไปพอสมควรแล้วนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขออนุญาต ภาพ ต่างๆที่เป็นของพี่น้องเกษตรกรเองอาจจะเป็นลูกเพจของแอดนะครับก็เอาอันนี้เอามาให้ความรู้นะครับกับทุกท่านนะครับก็หวังจะว่าตรงนี้เป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับก็เป็นการ ให้อย่างเหมือนแอดรู้แอดก็อยากจะให้นะครับก็แลกกันบางอย่างแอดก็ไม่ได้รู้ไปทั้งหมดนะครับบางท่านที่เขาปลูกบางพืชจนชำนาญเนี่ยเขาก็มาแบ่งปันบางคนก็ปลูกผักปลูกแคนตาลูปปลูกอะไรเขาก็มาให้ความรู้แอดนะครับก็แลกเปลี่ยนกันเช่นเดียวกันเขาอาจจะไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งแอดก็จะแลกกันแบบนี้เนาะแชร์กันแบบนี้ครับอยู่กันไปสังคมแบบนี้มีแต่การให้มีแต่ความสุขนะครับถ้าเรารับอย่างเดียวโอ้เรารู้เราไม่แบ่งใครเลยกอดไว้เพื่ออะไรครับ ยังไงเดี๋ยวแอดก็ต้องตายถ้าเราแอดถ่ายทอดออกไปอย่างน้อยเนี่ยแอดตายไปหรือไม่อยู่แล้วเนี่ยนะครับท่านก็ยังนึกถึงแอดได้นะครับนึกถึงความรู้ที่แอดให้แบบนี้แล้วก็เอาไปประกอบอาชีพหรือเอาไปบอกต่อญาติพี่น้องไปบอกต่อรุ่นลูกรุ่นอะไรของท่านก็ว่ากันไปนะครับก็จะถือว่า เป็นความสุขอย่างยิ่งเลยถ้ามันเป็นแบบนั้นได้นะครับโอเควันนี้ คงต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วครับนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้แอดสักนิดนึงนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ